<coughs> โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ พร้อมกับ ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน งบประมาณโดยรวมบ่เกิน 10,000 บาทครับ อันนี้เป็นใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์อยู่ประมาณ ตอนนี้ใช้อยู่3แผงกมฟัดเดี๋ยวจะพาไปดู ต่อน้ำทางดูดอยู่ประมาณ50 เมตรโดยประมาณครับนี่ เจาะจาก หลอดจากไอ้ ใต้ถนนครับ ไปฝั่งนู่น ลายถนนมันจะมีน้ำเหมืองดูจากน้ำเหมืองขึ้นมา นี่ก็ดูด ขึ้นมาหา ที่บ้านฝั่งนี้ ต่อเราได้ระดับ นะครับ นี่เปิดอยู่2เส้น มี2วาล์ว วาล์วนี้กับวาล์วนี้นี่ส่งไป2เส้น ดันไป พ่นน้ำภายในบ้านครับ พลังงานฟรี นี่ต่อเส้นนี้ก็มา นี่2เส้นครับ ยังแห้งเหมือนกันเนอะ หน้าฮ้อนเล่นน้ำได้สบายครับ นี่ปลาไปดูเส้นเดี๋ยวปิดวาล์วเส้นนี้ไว้ก่อน อันนี้เป็นตัวปั๊มครับ ปั๊ม1 นิ้ว พร้อมใส่กับมอเตอร์มหัศจรรย์มอเตอร์เปลืองซักผ้า ผ่านวาล์วเดี๋ยวผมปิดวาล์วตัวนี้ก่อน เพื่อมันดันไปเส้นเดียวเดี๋ยวปลาไปดูปลายทางว่าน้ำมันแห้งมากใด นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปปุ๊บ หลังบ้าน แล้วก็อ้อมไปทาง ข้างดอยวะเดี๋ยวปลาไปดู ส่วนระยะแผงก็ประมาณสายไฟจากแผงไปหาปั๊มก็ประมาณ50 เมตรครับ ปั๊มอยู่ ตรงปุ้นแล้วก็เดินอ้อมเลาะมาโดยห้องลำไย อ้อมอ้อมอ้อม แผงอยู่บนหลังคาครับหลังคาตรงนี้ แม่น้ำแห้งก็ เนี่ยครับปลายทาง มันเท่าหดน้ำอยู่บ้าน
ปิดไปเพ่มดละอย่าง
ครับปิดวาล์วละเหลือนี่วาล์วเดียวเส้นเดียว เท่าหอนเล่นน้ำอยู่บ้าน ไฟฟรี น้ำก็ฟรี นี่หดตามบ้านได้สบายครับ นะครับแผงจะอยู่ประมาณวันนี้ผมวางไว้บนหลังคาบันได มันมีอยู่4แผงนี่หันกันนี่ เอาพาดไว้บนหลังคาแผงอะมอร์ฟัส แผงอะมอร์ฟัส140 วัตต์4แผง แต่3แผงนี่เอาเข้าปั๊มครับ แต่แผงนี่เอาชาร์จเข้าแบต เอาไว้ใช้ไฟแสงสว่างในบ้าน ระบบก็ง่ายๆครับบ้านๆนี่ครับ จะชาร์จเจอร์ตัวนี้1แผงลงมาให้มาใส่เบรกเกอร์ตัวนี้ไว้ แล้วก็ ใส่หลังเตา ถ้าเราใช้ปั๊มเราก็โยกมาฝั่งเฮให้มันมาชาร์จลงแบต ชาร์จลงแบตก้อนนี้ตัวนี้ก็แบตมือสอง แบตเตอรี่มือสอง ประมาณนี้ อันนี้ตอนเมื่อวานอยู่ผมตั้งไว้ชาร์จ14 โวลต์ไปตอนนี้มันลงมาจากแผงเดียวมันชาร์จได้ 3.7 แอมป์ โดยประมาณ นะครับ ถ้าเราบัใจปั๊มเราก็โยกมา เฮ้ย โยกมาชาร์จแบต แล้วก็ดึงจากแบต12 โวลต์ออกไป ตอนนี้ผมใช้ไฟแสงสว่างในบ้าน <coughs> อันนี้อยู่นะครับเปิดนี่ จะมีอยู่ 1 2 3 หลอดครับหลอด DC 12 โวลต์ แล้วก็ปิดก่อน แล้วก็ต่อเข้าในบ้าน ในบ้านก็เป็นหลอด 12 โวลต์ตรงนี้ครับ นี่ลองเปิดให้ดู นะครับ 12 โวลต์ DC ไฟดับบอกกลัวแล้วครับใช้ไฟ DC ไป เดี๋ยวปรับไปดูบ้านแห่งหลังหนึ่ง อันนี้ใช้ด้วยกัน2หลังครับ นี่ ต่อแบบบ้านๆข้ามไปเลย นี่สายนี้แหม2หลอด สวิตช์กับบ้านไปเลย ปุ๊บ นี่หลอน นี่หลอน นี่ก็ปิด แดดบดมา ถ้าแดดบดน้ำมันจะบ่ขึ้น มันจะหายไปเลย เดี๋ยวรอแดดมาปุ๊บ แต่โวลต์มันมีจ่ายอยู่ นี่กระแสก็ลดลงจากที่ 3 แอมป์กันเลย 1 แอมป์ไป ได้อยู่ครับ ประมาณนี้ หน่อยอนาคตอาจจะต่อขึ้นบนดอย ขึ้นไปสวนลำไยบนดอยหลังบ้าน ดูว่ามันจะขึ้นได้ก่อ แต่ต่อขนาด 1 นิ้วน่าจะขึ้นถึงอยู่ครับ ไปคนเฒ่ารอน้ำขึ้น เงียบกริบ <laughs> แง่หมู่นี้ก็ได้กินน้ำแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ แผงอยู่ประมาณ 1 2 3 ไม่ได้ยืดอะไรครับ เอาวางก็ไม่ได้ แผงอะมอร์ฟัส 140 วัตต์ ที่จริงปั๊มตัวนี้มันต้องใช้ประมาณ 4 แผง แต่ 3 แผงมันก็ขึ้นได้ละ แต่ถ้า 4 แผงก็จะแห้งขึ้นหน่อย ก็เลยซื้อมาสเปรย์ไว้ แผงหนึ่งก็ชาร์จลงแบต 3 แผงก็เข้าปั๊ม นะครับ ถ้ามัน บ่ขึ้นเขาก็โยกมา ถ้ามันใช้ปั๊มมันก็จะชาร์จลงแบตไปเหรอ นี่มันแบตมันเต็มแล้วครับ มันก็เลยเหลือชาร์จลงน้อย เปิดปั๊ม ยกไปหลังเตาครับ ง่ายดี ระบบบ้านๆครับ ใครสนใจก็มาดูได้ งบประมาณบ่ถึงหมื่น มีแสงสว่าง มีปั๊มน้ำ ถ้าสนใจก็มาดูได้ครับ บ้านหัวฝาย บ้านอยู่หน้าบ้านไอ้นายส่งที่ขายของครับที่ตัดผม เดี๋ยวผมลงรูปไปให้ดูผมกำเนาะ โอเคครับผม